TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะอ๋อพัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ ภาษาและวรรณกรรม พี่จันดารัตน์ชูทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่จันคะ
สวัสดีค่ะน้องอ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาว่ากันนะคะกับเรื่องราวของจานนี้มีที่มา ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะในเรื่องราวของอาหารบ่าวสาวแบบตะวันตกใช่ไหมคะพี่จันคะ
ค่ะก็คราวก่อนเราคุยไปถึงเรื่องอาหารบ่าวป้อนสาวอาหารสาวป้อนบ่าวหรือจะเรียกว่าขนมอาหารงานแต่งงานก็ได้นะคะแบบ โลกตะวันออกนะคะเราก็มาดูว่าตะวันตกเขามีไหมแน่นอนถ้าดูมาถึงปัจจุบันนี้ไม่ต้องพูดมากก็คือเค้กนะคะซึ่งถือว่าเป็นขนมงานแต่งงานที่เป็นสากลไปแล้วนะคะ ได้รับความนิยมแพร่หลายไปทั่วโลกเลยว่าพอมีงานแต่งงานเนี่ยก็ต้องมีขนมเค้กนะคะแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นขนมเค้กงานแต่งงานในปัจจุบันนั้น
ค่ะ
ในซีกโลกตะวันตกเนี่ย ในพิธีแต่งงานเนี่ยเขามีเป็นขนมอะไรหรืออาหารอะไรที่เป็นเจ้าบ่าวป้อนเจ้าสาวเจ้าสาวป้อนเจ้าบ่าวหรือไม่นะคะแล้วก็จะมีส่วนร่วมในประเพณีในพิธีแต่งงานของเขาเนี่ยค่ะก่อนที่จะไปที่ขนมเค้กแต่งงานเนี่ย มาดูที่ประวัติของขนมเค้กก่อนนะคะถ้าตัวรากศัพท์เนี่ยไม่น่าเชื่อว่ารากศัพท์ของขนมเค้กเนี่ยมาจากภาษาของพวกไวกิ้งนะคะชาวไวกิ้ง มาจากคำว่า kaka นะคะ KAKA นะคะ ส่วนเค้กจริงๆเนี่ยประวัติบอกว่าเริ่มในปีคศ 1843 ซึ่งประวัติก็น่ารักดีนะคะคนที่ค้นพบการทำเค้กคนแรกเนี่ยเป็นนักเคมีนะคะไม่ใช่เป็นคนทำขนมอบเลยอ่ะเป็นนักเคมีชาวอังกฤษนะคะชื่อ
ค่ะ ค่ะ
อัลเฟรดเบิร์ดนะคะเบิร์ดที่แปลว่านกนะคะอัลเฟรดเบิร์ดคือภรรยาของคุณอัลเฟรดเนี่ยชื่อคุณอลิซาเบธเป็นคนที่แพ้สาเหล้าคือแพ้ยีสต์นะคะแล้วก็แพ้ไข่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะกินขนมปังต่างๆขนมอบต่างๆที่ใช้ส่วนผสมที่ใส่ยีสต์ได้เขาค้นพบเบกกิ้งพาวเดอร์หรือว่าผงฟูขึ้นเป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่ทำเป็นขนมปังเนี่ยก็เลยทำให้เกิดเป็นเค้กขึ้นมานะคะก็จะช่วงนั้นแต่ว่าก่อนหน้าที่จะเป็นเค้กที่เกิดจาก ผงฟูเนี่ย ตัวเค้กจริงๆก็จะมีการถ้าสืบประวัติย้อนไปเขาบอกว่าในราวศตวรรษที่ 13 มีการค้นพบหลักฐานการอบขนมเค้กที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยมาจากวัฒนธรรมอียิปต์โบราณนะคะโดยจะเป็นเค้กผลไม้นะคะเค้กผลไม้หรือว่าเป็นพวกขนมปังขิง gingerbread นะคะก็จะเป็นเค้กทรงกลมอย่างที่เราเห็นปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็ต่อมาในช่วงกลางศตวรรษที่ 18 ในยุโรปก็จะเริ่มมีพัฒนาการของการทำพิมพ์ขนมการทำเตาอบแล้วก็ ผลิตน้ำตาลทรายเพราะนั้นเค้กเนี่ยก็จะมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆแต่ว่า เราไม่ไปที่เค้กเราจะมากันที่ขนมเค้กงานแต่งงานนะคะว่ามันมีที่มาอย่างไรนะคะ
ค่ะ
งานแต่งงานในช่วงแรกๆของชาวตะวันตกเนี่ย หรือว่า กำเนิดของเค้กแต่งงานในยุคแรกเนี่ยมันไม่ใช่เค้กนะคะแล้วก็ย้อนไล่ไปถึงได้ตั้งแต่ยุคโรมันเลยนะคะตอนนั้นเนี่ยจะใช้เป็นขนมที่ในงานแต่งงานเนี่ยทำมาจากข้าวสาลีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำเป็นขนมปังก้อนๆนะคะก็แน่นอนว่าตอนยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีเบกกิ้งพาวเดอร์ไม่มีผงฟูมันก็ทำเป็นขนมปังก้อนๆใช้มาแทนเค้กแต่งงานนะคะโดยเค้กแต่งงานเนี่ยจะเริ่มมีขึ้นในสมัยคริสตศตวรรษที่ 12 ถึงคริสตศตวรรษที่ 16 นะคะก็ในยุคโรมัน จะมีประเพณีที่เจ้าบ่าวเนี่ยเหมือน เป็นประเพณีแบบว่าคนที่ฉันจองอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นแสดงความเป็นเจ้าของโดยเจ้าบ่าวเนี่ยเขาจะหักขนมปังครึ่งท่อน
ค่ะ อา
เหนือศีรษะเจ้าสาวนะคะเพื่อเป็นการแสดงสื่อสัญลักษณ์ว่าเป็นผู้มีอำนาจเหนือกว่าฝ่ายหญิงนะคะผู้ชายคนนี้มีอำนาจเหนือกว่าผู้หญิงคนนี้แล้วก็แสดงถึงการที่เป็นผู้จะได้ครอบครองพรหมจารีพรหมจรรย์ของผู้หญิงคนนี้นะคะส่วนเศษขนมปังที่เขาหักไว้เนี่ยเจ้าบ่าวก็จะเก็บไว้แจกผู้มาร่วมงานนะคะเป็นอะไรล่ะเอาเคล็ดเอาโชคนะคะเป็นสื่อของความโชคดีและความมั่งคั่งก็เหมือนว่าเป็นขนมมงคลประมาณนั้นนะคะขนมปังเนี่ยก็ ใช้เป็นขนมในงานแต่งงานเนี่ยต่อมาเรื่อยๆจนถึงยุคกลางนะคะก็มีการเปลี่ยนจากขนมปังมาเป็นขนมอบชนิดอื่นประเภทอื่นนะคะจะเป็นพวกสโคนก็ได้นะคะเป็นบิสกิตแล้วก็ไม่ใช่ว่าก็จะมีรูปแบบพิธีกรรมก็คือเขาจะเอามาวางซ้อนๆกันนะคะซ้อนให้มันเป็นสูงๆขึ้นมาเป็นกองสูงขึ้นมาคนที่เตรียมขนมปังขนมอบหรือสโคนเหล่านี้ก็จะมีทั้งบ่าวสาวนะคะ
ค่ะ
ที่จะเตรียมมารวมทั้งแขกที่มาร่วมยินดีในงานเนี่ยนะคะพวกแขกที่มาร่วมพิธีอาจจะเป็นญาติหรือว่าจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายก็แล้วแต่นะคะก็จะนำขนมก้อนเล็กๆเนี่ยนะคะลักษณะคล้ายๆก้อนขนมปังจะบอกเป็นขนมเค้กก้อนเล็กๆเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อจะเป็นขนมเค้กไหมแต่ว่าแป้งน่าจะเป็นแป้งสาลีนะคะ ลักษณะรูปทรงคล้ายขนมปังเอามาร่วมยินดีในงานพอมาถึงเนี่ยเขาก็จะมากองรวมกันให้สูงขึ้นไปเป็นชั้นๆนะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะให้บ่าวสาวเนี่ยใน บันทึกเขาบอกว่าปีนขึ้นไปจูบกันบนยอดกองขนมเค้กซึ่ง มันมองได้สองอย่างคือถ้ากองขนมเค้กสูงไม่มากกองไม่ใหญ่ไม่โตมากเนี่ยก็อาจจะเป็นว่าโน้มศีรษะเข้าหากันคือยืนคนละฝั่งเนี่ยนะคะแล้วก็จุมพิตกันนะคะเหนือกองขนมเค้กนะคะหรือถ้าสูงเนี่ยอาจจะมีการต่ออะไรให้สามารถปีนขึ้นไปได้นะคะไปจูบกันแล้วก็ให้จูบกันเหนือยอดกองขนมเค้กกองขนมที่เอาไปร่วมงานเนี่ยค่ะ ถ้าเขาก็มีเคล็ดว่าถ้าคู่บ่าวสาวคู่ไหนนะคะสามารถปีนขึ้นไปจูบกันบนยอดกองของยอดชั้นขนมเค้กได้เนี่ยจูบกันสำเร็จขนมเค้กไม่ล้มลงมาไม่ตกก็ได้ตกลงมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีนะคะ
อืม
จะครองรักครองคู่กันยั่งยืนจะมีลูกคนแรกเป็นผู้ชายประมาณนั้นก็ยังเป็นเรื่องเคล็ดของการดำรงความรักการครองคู่ของครอบครัวการที่มีบุตรคนแรกสืบตระกูลนะคะต้องเป็นผู้ชายอันนี้จะคล้ายๆของตะวันออกเหมือนจะเป็นความนิยมของคนทั่วโลกเลยมั้งว่าจะต้องมีบุตรหลานสืบตระกูลนะคะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็นไทยเป็นจีนเป็นอินเดียคือก็ชอบลูกชายล่ะค่ะ แต่ถ้าปีนไม่สำเร็จถือว่าจูบกันไม่สำเร็จเนี่ยตกลงมาก็จะเฮฮาขำกันนะคะก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่สนุกสนานนะคะ โดยการจูบเนี่ย จะบอกว่าให้แบบเอนไปโดนกองขนมบ้างได้ไหมแบบว่าแหมมันก็ลำบากอยู่นะเขาบอกว่า
ค่ะ <chuckles>
ร่างกายเนี่ยต้องไม่แตะโดนส่วนของขนมนั้นเลยนะคะถ้าทำได้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองไม่ใช่ลูกคนโตเป็นผู้ชายอย่างเดียวคือเนี่ยจะมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองด้วยนะคะรูปแบบของขนมเนี่ยค่ะที่ เป็นก้อนขนมปังสโคนหรือว่าบิสกิตเนี่ยก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนนะคะในช่วงศตวรรษที่17นะคะโดยประมาณนะคะเขาทำเป็นเหมือนเป็นพวกพายเนื้อบดจะเป็นพายหมูพายแกะพายเนื้อวัวพายเนื้อบดที่เรียกว่ามินซ์พายเนี่ยนะคะซึ่งตัวไส้พายเนี่ยจะเป็นไส้เค็มที่ทำจากเนื้อสัตว์นะคะเนื้อแกะเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อแกะเนื้อหมูเนื้อวัวก็ได้นะคะหรือไก่ก็ได้
ค่ะ อืม
หรือว่าจะเป็นพายไส้หวานก็ได้นะคะพายผลไม้ก็ได้แล้วก็จะมีพิธีน่ารักน่ารักจะใช้คำว่าพิธีเหรอเป็น เหมือนสมัยนี้ก็จะมีเจ้าสาวจะมีการโยนช่อดอกไม้ใช่ไหมคะนึกออกไหมคะงานแต่งงานที่เจ้าสาวจะต้องโยนช่อดอกไม้แล้วถ้าเพื่อนเจ้าสาวคนไหนคว้าได้ก็จะเป็นเจ้าสาวคนต่อไป
ค่ะ
ในสมัยนั้นก็มีเหมือนกันน่าจะเป็นต้นกำเนิดของการโยนช่อดอกไม้มั้งแต่ว่า อันนี้น่าจะนะที่ฉันแค่พูดเองนะคะไม่แน่ใจนะคะโดยเขาจะเอาแหวนเนี่ยใส่ในพายนะคะถ้าแขกที่เพื่อนเจ้าสาวที่เป็นสาวโสดคนไหนนะคะได้รับประทานชิ้นที่มีแหวนคือในงานเนี่ยอาจจะมีมินส์พายเนี่ยหลายชิ้นนะคะแต่ว่าจะมีแหวนอยู่วงหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในขนมหนึ่งอันเนี่ยนะคะถ้าคนไหนสาวโสดคนไหนได้กินชิ้นที่มีแหวนเนี่ยก็จะ
ค่ะ ค่ะ
เอากลับไปเอาแหวนนั้นนะกลับไปไว้ใต้หมอนแล้วนอนนะคะก็บอกว่าคืนนั้นน่ะจะฝันเห็นสามีในอนาคตตนเองปัจจุบันนี้อาจจะต้องแบบว่าสอดไว้ใต้หมอนแล้วจะต้องจ้องรูปกงยูไปด้วยก่อนนอนเพื่อจะได้ฝันเห็นกงยูประมาณนั้นนะคะบอกว่าถ้าคืนนั้นเนี่ยจะฝันเห็นเจ้าบ่าวในอนาคตนะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้ดูมันก็จะเป็นประเพณีที่ มีความคล้ายคลึงกับประเพณีที่เจ้าสาวโยนช่อดอกไม้แล้วเพื่อนเจ้าสาวคนไหนคว้าได้ก็จะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปอันนี้ถ้าเขาเอาแหวนไปไว้ใต้หมอนแล้วฝันเห็นเจ้าบ่าวในอนาคตก็แปลว่าก็จะได้เป็นอนาคตเจ้าสาวคนต่อไปได้เหมือนกันนะคะตัวมินส์พายที่เราพูดเนี่ยขออธิบายตรงนี้เพิ่มแล้วกันนะคะมินส์พายเนี่ยจะเป็นที่นิยมในส่วนของสหรัฐนะคะแล้วก็จะมีทั้งที่เป็น mince pie ที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ยจะนิยมในสหรัฐรัฐนิวอิงแลนด์แต่ถ้าเป็นผลไม้นะคะจะนิยมในหลายประเทศอย่างเช่นในออสเตรเลียในนิวซีแลนด์ mince pie เนี่ยจะมีชื่อเรียกอื่นๆอย่างเช่น mincemeat pie นะคะในแถบนิวอิงแลนด์ในสหรัฐจะเรียกอันนี้แล้วก็ทางอังกฤษจะเรียก fruit mince pie นะคะก็คือเป็นพายผลไม้ค่ะพายไส้หวานนะคะก็จะทำจากผลไม้แห้งนะคะส่วนพวกพายที่เป็นเนื้อสัตว์ก็จะผสมเครื่องเทศ จะใส่หอมใหญ่ก็ได้ใส่ออริกาโน่ใส่พวกเครื่องเทศแบบฝรั่งอะค่ะนะคะใส่ลงไปแล้วก็จะนิยมรับประทานในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะเหล่านี้เป็นต้นค่ะปัจจุบันนี้ แม้ว่าพายบางอย่างอย่างพวกพายที่เป็นพายผลไม้เนี่ยจะไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์แล้วเนี่ยแต่ก็ยังคงเรียกว่ามินส์พายอยู่ซึ่งมินส์พายเนี่ยแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยคือจะเรียกพายเนื้อสัตว์นะคะ
ค่ะ
กำเนิดของพายเนี่ยถ้าบอกยุคเป็นคศจะงงเอาเป็นว่าเขาบอกว่าถ้าเทียบกับของไทยเนี่ยก็จะตรงกับสมัยของพระเจ้าบรมไตรโลกนาถนะคะอยุธยาประมาณนั้นค่ะนะคะ ซึ่งไอ้ตัวพายที่เอามาใช้ในงานแต่งงานเนี่ยก็จะเห็นว่าจุดกำเนิดของขนมงานแต่งงานเนี่ยจะไม่ใช่ขนมเค้กเลยคือปัจจุบันเนี่ยเป็นขนมเค้กนะคะแต่ว่าเราจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยมีทั้งเป็นขนมปังเป็นทั้งเป็น gingerbread เป็นสโคนเป็นบิสกิตอะไรก็แล้วแต่รวมทั้งจะเป็นพายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าจุดเริ่มต้นของเค้กแต่งงานเนี่ยไม่ใช่เค้กแต่งงานอย่างที่ในปัจจุบันนี้เลยนะคะและทีนี้เค้กแต่งงานสีขาวที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงแล้วมันสื่อสัญลักษณ์อะไรบ้างคะ เขาบอกว่าเค้กแต่งงานโดยหลักจริงๆเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์นะคะก็เหมือนกับหมายความว่ามีความเป็นมงคลเหมือนตระกูลถ้าพูดถึงขนมตระกูลทองของไทยเนี่ยทองหยิบทองหยอดฝอยทองเนี่ยก็จะเป็นชื่อมงคลหรือว่าขนมถ้วยฟูชื่อมงคลเค้กเนี่ยเค้กแต่งงานเขาก็จะมีความเป็นมงคลนะคะก็คือเป็นสื่อแทนถึงความอุดมสมบูรณ์พรหมจรรย์นะคะพรหมจารีแล้วก็ความโชคดีนะคะ
ค่ะ อา
ความที่เค้กเป็นสื่อของพรหมจรรย์นะคะของความบริสุทธิ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเค้กแต่งงานจึงนิยมทำเป็นสีขาวนะคะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยน้ำตาลเป็นของที่หายากนะคะแล้วก็ของแพงนะคะคนที่นำเทรนด์ของ เค้กแต่งงานสีขาวเนี่ยในประวัติเขาบอกว่าคือของเจ้าหญิงวิกตอเรียประเทศอังกฤษนะคะโดยงานแต่งงานของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะงานอภิเษกสมรสของพระองค์ท่านเนี่ยใช้เค้กแต่งงานสีขาวก้อนใหญ่นะคะโดยในยุคนั้นสีขาวมาจากน้ำตาลไอซิ่งโรยบนตัวขนมปังอบนะคะยังไม่ใช่เค้กนะคะแล้วก็จะเอามา ซ้อนกันเป็นชั้นสูงๆนะคะ นี้ การที่เค้กแต่งงานในยุคเริ่มแรกกำเนิดเค้กแต่งงานยุคเริ่มแรกที่บอกว่าเอาขนมที่ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวเตรียมไว้แล้วก็คู่ร่วมงานเนี่ยเตรียมไว้เนี่ยเอามาซ้อนกันแล้วก็ให้จูบข้ามกันเนี่ยมันดูลำบากเกินไปนะคะแล้วก็อาจจะดูไม่สวยงาม
ค่ะ อืม
กำเนิดของเค้กเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มจากชาวฝรั่งเศสนะคะโดยมีการคิดทำชั้นวางเค้กซ้อนๆกันขึ้นไปนะคะโดยถือว่ายิ่งเค้กแบบสูงหลายชั้นเนี่ยมันดูถึงแสดงถึงฐานะความเป็นชนชั้นสูงบอกฐานะของเจ้าของงานนะคะแล้วก็เป็นสื่อสัญลักษณ์แทนถึงว่าการจะมีลูกหลานเยอะๆนะคะก็คือยิ่งชั้นสูงเท่าไหร่เนี่ยนะคะคือซ้อนไปหลายชั้นเนี่ย ก็ยิ่งแสดงว่าจะมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองประมาณนั้นนะคะทีนี้ในพิธีแต่งงานเนี่ยณปัจจุบันเราจะเห็นว่าพอมีเค้กเนี่ยแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นในพิธีกรรมเนี่ยพอตึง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 หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีพิธีตัดเค้กใช่ไหมคะ ของไทยเนี่ยเหมือนพิธีอะไรนะตักบาตรเช้าเลยอ่ะคือเราจะมีวิธีถือเคล็ดแบบไทยๆตลกว่าจะต้องใครใครถือมีดก่อนอะไรเงี้ยใช้คำว่าเหนือมือเหนือขึ้นไปเหมือนจับทัพพีตักข้าวก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะเหนือกว่าซึ่งอันนี้ฝรั่งไม่รู้เรื่องฝรั่งบอกงงของฝรั่งเขาแบบเป็นสื่อสัญลักษณ์ของการ
อืม
รักกันเกื้อกูลกันนะคะประคับประคองกันการตัดเค้กเนี่ยมันจะเป็นคำสัญญาระหว่างเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะว่าร่วมฝ่าฟันอุปสรรคให้ตลอดรอดฝั่งนะคะก็จะมีการร่วมกันตัดเค้กจากชั้นบนนะคะมาจนถึงฐานล่างของเค้กปัจจุบันนี้เราจะมีเค้กเป็นเค้กปลอมกับเค้กจริงอยู่แค่ชั้นเดียวหรือ2ชั้นนะคะแต่ว่า
ค่ะ
ก็จะมีหลายชั้นให้ดูเวอร์วังนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะฝ่าฟันชีวิตคู่ไปด้วยกันตราบนานเท่านานนะคะโดยการจับมือนะคะประคองมีดตัดเค้กเนี่ยก็จะให้ฝ่ายชายนะคะ ประคองมือฝ่ายหญิงก็คือกุมมือผู้หญิงไว้เป็นสัญลักษณ์เป็นคำสัญญาแทนคำสัญญาว่า ฉันจะดูแลเธอไปตลอดนะจ๊ะอะไรอย่างนี้แบบฝ่ายชายจะดูแลปกป้องฝ่ายหญิงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็เป็นสัญญาว่าค่ะดิฉันจะยอมอยู่ <laughs> เป็นมอบตัวเป็น
<chuckles>
เบี้ยล่างเป็นทาสความรักของเธอไม่ใช่ก็แบบหมายความว่าจะมอบตัวอยู่ในการปกครองดูแลของสามีคือ
ค่ะ
ก็เป็นการแสดงที่เหมือนการยอมรับซึ่งกันและกันในฐานะ ถ้าแบบไทยก็คือในฐานะช้างเท้าหน้าและช้างเท้าหลังแต่ถ้าพูดแบบทั่วๆไปก็คือในฐานะผู้นำและผู้ตามในครอบครัวนะคะก็คือจะฝากอนาคตไว้ในมือของสามีนะคะ นะคะอันนี้ก็แปลกดีคือแปลกดีตรงที่ของไทยเนี่ยเราจะแย่งกันเป็นฝ่ายเหนือนะคะแต่ว่าของเขาเนี่ยมันจะมีสื่อแบบนี้นะคะพอตัดเค้กเสร็จเนี่ย
ค่ะ อา
มาแล้วประเพณีบ่าวป้อนสาวเจ้าบ่าวป้อนเจ้าสาวเจ้าสาวป้อนเจ้าบ่าวมาแล้วตรงนี้นะคะเขาก็จะมีการป้อนเค้กกันนะคะโดยที่ผู้ชายนะคะฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยจะป้อนเค้กให้กับผู้หญิงก่อนนะคะจากนั้นผู้หญิงก็จะป้อนให้ผู้ชายนะคะอันนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมที่มีความหมายนะคะเป็นสื่อสัญลักษณ์ว่าเป็นการมอบความรัก ความปรารถนาดีต่อกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยนัยยะทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่สีของเค้กแล้วก็ ความเชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์ความสุขความรักการฝากชีวิตซึ่งกันและกันนะคะการดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเค้กเนี่ยก็ถือว่าเป็น ขนมมงคลนะคะเป็นสัญลักษณ์มงคล แล้วก็เป็นคำอวยพรมีพรมงคลที่จะให้กับคู่รักคู่บ่าวสาวเนี่ยจะได้อยู่กันอย่างยั่งยืนอบอุ่นนะคะแล้วก็มีฐานะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กันต่อไปสืบต่อไปแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้แต่ทีนี้ ถ้าเป็นเค้กแบบฝรั่งนะคะสมัยก่อนนั้นนะคะเขาบอกว่าเค้กเนี่ยจะตัดในตอนท้ายสุดของงานนะคะแต่ของไทยเนี่ยพอเราตัดเค้กแล้วก็จริงๆถ้าเป็นโต๊ะจีนหรือบุฟเฟ่ก็แล้วแต่เนี่ยจะอยู่ตอนกลางๆของงานเราตัดเค้กแล้วก็แจกจ่ายแต่ของฝรั่งเนี่ยเขาตัดในตอนท้ายๆเพราะว่าเขาบอกว่าเค้กเนี่ยมันกินเข้ากันดีกับแชมเปญคนไทยแบบมันเข้ากันตรงไหนเหรอแชมเปญต้องกินกับเค้กเหรอมันไม่น่าเข้ากันได้นะแต่คือดิฉันค้นมาเจอตรงนี้ดิฉันยังงงเลยมันเข้ากันได้เหรอนะคะเขาบอกว่าเค้กเนี่ยต้องมาคู่กับโต๊ะแชมเปญนะคะคือพอมีการตัดเสร็จก็จะมีการเข็นแชมเปญเข้ามานะคะ
ค่ะ อืม
เค้กเนี่ยสรุปว่าเป็นขนมมงคลแห่งความรักงานแต่งงานแล้วก็จะผ่านพิธีกรรมงานแต่งงานด้วยนะคะเพราะถือว่ามันเป็นขนมที่รวมพรมงคลต่างๆรวมสรรพมงคลต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นบ่าวสาวก็เลยต้องก็ควรจะแจกจ่ายให้แขกในงานได้รับประทานทั่วกันเพื่อที่ว่าจะได้รับความสุขไปด้วยกันมีความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งด้วยกันมีความโชคดีแล้วก็มอบความปรารถนาคือเป็นการมอบความปรารถนาดีและสิริมงคลให้กับผู้มาร่วมงานจากความปรารถนาดีของบ่าวสาวนะคะโดยในประเพณีตัดเค้กเนี่ยตามปกติเขาบอกว่าเจ้าสาวต้องเป็นคนตัดเองโดยเจ้าบ่าวเป็นแค่คนช่วยเหลือนะคะแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยก็คือช่วยกันตัดนั่นแหละค่ะจากนั้นนะคะถ้าเป็นประเพณีโบราณเนี่ยเจ้าสาวจะต้องนำขนมเค้กที่ตัดแล้วเนี่ยเอาไปให้กับบุคคลต่างๆทั้งครอบครัวของฝ่ายเจ้าบ่าวฝ่ายตัวเองนะคะฝ่ายเจ้าบ่าวก็คือเพื่อแสดงความเคารพแล้วก็เพื่อฝากตัวว่ากำลังจะก้าวไปเป็นสมาชิกครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ส่วนไอ้การที่ป้อนเค้กซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะก็หมายถึงเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นชีวิตครอบครัวใหม่ที่จะต้องสร้างครอบครัวด้วยกันและจะดูแลซึ่งกันและกันตลอดไปนะคะ หลังจากที่ตัดเค้กแล้วเป็นชิ้นๆเนี่ยนะคะก็จะแบ่งให้ผู้ร่วมงานรับประทานตามที่บอกไปแล้วว่ามันเป็นการมอบความปรารถนาดีมอบสิ่งสิริมงคลแก่กันเนี่ยโดยผู้ร่วมงานเนี่ยจะรับประทานเลยก็ได้ในงานหรือจะเอากลับบ้านไปฝากกับคนที่ไม่ได้มาร่วมงานก็ได้นะคะก็เหมือนกับว่าเอาความสุขไปแบ่งปันนี่แหละค่ะ และเขาก็จะมีประเพณีอีกว่า มีการเก็บเค้กบางส่วนไว้นะคะก็เข้าตู้เย็นแช่แข็งนะคะเพราะว่าเก็บไว้กิน วันครบรอบแต่งงานในปีถัดไปเพราะฉะนั้นต้องแช่แข็งไม่งั้นไม่น่าจะอยู่รอดนะคะ
ค่ะ
เพื่อฉลองในปีถัดๆไปนะคะแล้วก็เก็บไว้ฉลองในวันคลอดลูกคนแรกด้วยนะคะโดยจะเข้าช่องฟรีซไว้นะคะแล้วก็ เค้กชั้นบนสุดเนี่ยส่วนมากนะคะสมัยก่อนจะมักจะตกแต่งด้วยผลไม้ที่เป็นผลไม้ที่ เหมือนฟรุตเค้กอะค่ะซึ่งมันจะผ่านการเชื่อมมาแล้วผ่านการดองใส่เหล้าด้วยอะไรด้วยไวน์ด้วยนะคะมันก็จะมีอายุมากขึ้นเนี่ยค่ะหมายถึงการยืดอายุในการเก็บรักษาได้มากขึ้นนะคะเหล่านี้ค่ะ โดยเค้กเนี่ยอย่างที่บอกแล้วว่าก็จะมักจะเป็นสีขาวเพราะหมายถึงความบริสุทธิ์นะคะกับเจ้าสาวนะคะแล้วก็มักจะเข้ากับชุดเจ้าสาวซึ่ง ชุดเจ้าสาวแบบงานแต่งงานแบบตะวันตกแบบฝรั่งนะคะซึ่งก็มักจะเป็นชุดแต่งงานสีขาวที่บางทีก็จะมีการแซวชุดเจ้าสาวว่าชุดแต่งงานเนี่ยกับชุดอะไรนะอย่างกับชุดเจ้าสาวขนมเค้กเนี่ย
ค่ะ
นึกออกไหมคะว่าบนเค้กเนี่ยเขาจะมีตุ๊กตาน้ำตาลนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
ตุ๊กตาฟองดองที่ทำเป็นตุ๊กตาน้ำตาลแล้วเจ้าสาวที่อยู่บนขนมเค้กเนี่ยก็จะใส่กระโปรงบานๆอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่ใครแต่งชุดแต่งงานที่บานๆมากๆก็บอกโอ้ยอย่างกับชุดขนมเค้กเนี่ยนะคะประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าบางคนก็ค้านว่าการที่เค้กสีขาวเนี่ยไม่ใช่ว่า เป็นเพราะว่าจะหมายถึงความบริสุทธิ์ของเจ้าสาวหรือว่าหมายถึงให้เข้ากับชุดแต่งงานนะคะแต่เขาบอกว่า ถ้าย้อนไปในสมัยวิกตอเรียที่บอกเป็นยุคกำเนิดของเค้กสีขาวเนี่ยนะคะไม่ใช่เพราะความเชื่อแต่เขาบอกว่าการทำขนมเค้กเป็นสีอื่นๆเนี่ยทำยากนะคะเพราะว่าส่วนผสมต่างๆเนี่ยในยุคนั้นเนี่ยน่าจะเป็นสีขาวทั้งหมดนึกถึงว่าเวลาที่เราเอาเนยมาตีเนี่ยตีพอขึ้นฟูเป็นมันก็จะเป็นครีมขาวโดยอัตโนมัตินะคะหรือว่าใช้เนยขาวเป็นผสมเนี่ยพอตีให้มันแข็งตัวมันก็จะเป็นสีขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเค้กสีขาวก็จะเป็นเหมือนเป็นอัตโนมัติเป็นสิ่งที่สีที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของวัตถุดิบก็เป็นได้นะคะรวมทั้งการที่เอาไอซิ่งมาโรยก็แล้วแต่นะคะก็จะเป็นสีขาวแต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเกิดด้วยความตั้งใจหรือว่าความบังเอิญของวัตถุดิบก็ตามเนี่ยแต่เค้กสีขาวเนี่ยก็คือยังเป็นที่นิยมเพราะถือว่ามันสื่อถึงความรักบริสุทธิ์ที่บริสุทธิ์แล้วก็ความมั่นคงความยั่งยืนซึ่งกันและกันนะคะ
ค่ะ
แต่ส่วนประเพณีดั้งเดิมที่บอกว่าบ่าวสาวจะต้องโน้มตัวกันเนี่ยนะคะจุมพิตกันจูบกันเนี่ยเหนือชั้นขนมเค้กเนี่ยก็ เอาจริงๆก็น่าจะสูญหายไปเพราะว่าไม่ได้เห็นประเพณีนี้อีกค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตาม เค้กที่เป็นขนมแต่งงานแบบตะวันตกเนี่ยปัจจุบันก็ถือว่าแพร่หลายไปทั่วโลกนะคะในงานแต่งงานต่างๆคือ ดูจากภาพยนตร์จากซีรีส์ของประเทศต่างๆก็ได้ที่มีงานแต่งงานแบบตะวันตกเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในที่เป็นเครื่องประกอบฉากเป็น prop เนี่ยก็คือเค้กแต่งงานสีขาวที่จะเป็นชั้นต่างๆเพียงแต่ว่า สื่อสัญลักษณ์หรือว่าความหมายเดิมที่พูดถึงการเกื้อกูลการดูแลซึ่งกันและกันการรักกันมั่นคงการฝากชีวิตซึ่งกันและกันเนี่ยบางทีสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ถ่ายทอดแต่ว่าต้องมีเค้กนะคะแล้วก็การที่บอกว่าเค้กยิ่งสูงหลายชั้นเนี่ยแสดงถึงการมีครอบครัวใหญ่ครอบครัวที่มั่นคงการรักกันยั่งยืนและแสดงถึงฐานะเนี่ยบางทีมันก็เลือนหายไปเพราะฉะนั้นบางทีเราก็จะเลยเห็นว่า เค้กที่เอามาเนี่ยมันจะเป็นเค้กสำเร็จรูปหมายความว่าเหมือนเป็น mock up นะคะเป็นหุ่นแต่ว่าจะมีเค้กจริงอยู่ชั้นบน
ค่ะ อืม
บางครั้งนะคะบ่าวสาวไม่ได้ตัดด้วยเพราะว่าเป็นเรื่องของความสะดวกนะคะคือทางอาจจะเป็นผู้จัดงานทางโรงแรมเนี่ยจะเตรียมเค้กที่ตัดเป็นชิ้นๆให้เสร็จแล้วสะดวกขึ้นนะคะแล้วก็บริกรนะคะก็จะเป็นคนที่ช่วยบ่าวสาวเอาไปแจกจ่ายในแขกให้กับแขกเหรื่อโต๊ะต่างๆนะคะเพราะว่าแจกทั้งหมดทั่วทั้งงานถ้าเป็นงานใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากแต่ถ้าให้ใช้บริกรเนี่ยก็จะสะดวกขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของชีวิตและความสะดวกสบายที่ทำให้พิธีกรรมต่างๆเนี่ยก็จะมีการคลี่คลายเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะนะคะและนี่คือเรื่องราวของอาหารบ่าวสาวนะคะในแบบตะวันตกนะคะที่เรานำมาฝากกันสำหรับวันวาน Diary ในวันนี้นะคะซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของพี่จันดารัตน์ชูทรัพย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์ภาษาและวรรณกรรมนะคะที่นำข้อมูลมาฝากเราในวันนี้ขอบคุณค่ะพี่จันคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลภาเขียวแก้วค่ะ